เออคันนี้เป็น ซี แอล เอ นะ benz ซี แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด อาการก็เนี่ย อาการเดี๋ยวให้ดูอาการ อาการ น้ำหายครับ น้ำหายครับน้ำ ความน้ำหาย มีไฟโชว์ น้ำพุ่งปืดเลยเนี่ยเสียง เดี๋ยวไปดูเสียง เฮ้ยอะไรวะดัง เนี่ย เนี่ยเสียง น้ำรั่วพุ่งออกมา ปั๊มน้ำแบบเนี่ย น้ำเยิ้มๆเลยข้างล่างเนี่ยเสียง เสียงน่ากลัวมาก ปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำรั่ว ก็มีไฟโชว์ top up coolant เนี่ย มีไฟโชว์ top up coolant ขึ้นมาตรงนี้น้ำหายนะครับ ก็ดังมาจากตัวปั๊มน้ำนะครับข้างหน้าก็ลูกค้าอนุมัติมาแล้วนะครับอนุมัติซ่อมมา ก็เดี๋ยวรอคิวซ่อมครับ รอขึ้นหอยอยู่เนี่ยเป็น ซี แอล เอ นะครับคันนี้ เนี่ย ซี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับ benz นะ เสียงดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นหอยแล้วได้คิวซ่อมแล้ว มาครับลูกค้าอนุมัติมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวปั๊มน้ำจะอยู่ข้างล่าง เนี่ยปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้มีเปลี่ยนพวก เทอร์โมสตัทแล้วก็ฐานกรองด้วยนะครับ จะชอบผุกันนะครับแล้วเปลี่ยนเซตเดียวไปเลยครับทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มรื้อกันเลย เป็นเครื่องยนต์สองเจ็ดศูนย์นะ สองเจ็ดศูนย์ ซี แอล เอ เนี่ยครับน้ำมันหยดเลยรั่วเยอะมากนะคันนี้รั่วหนักเลย น้ำหยดลงมาอย่างนี้เลย ทำให้ไฟโชว์นะครับน้ำ เสียงดังด้วยนะปั๊มน้ำ อันตราย เดี๋ยวลูกปืนแตก สายพานขาดได้เลย เดี๋ยวขึ้นให้ดูจะจะ เนี่ยดูโอ้โหเนี่ย น้ำรั่วครับรั่ว เนี่ยดูครับเนี่ยหยดเลย นะครับ รั่วหนักมากนะคันนี้นะ เนี่ยหยดอย่างนี้เลยนะอันตรายนะเนี่ย นู่นนะปั๊มน้ำอยู่ข้างบนนู่นนะ ก็เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูครับเพื่อความชัดเจนแต่ เห็นรั่วชัดเลยครับตอนนี้น้ำหยด เนี่ยครับอันตรายนะครับ ใช้ไปเสี่ยงเครื่องพังได้นะครับเครื่องฮีทร้อนจัดเนี่ย ก็ดีแล้วลูกค้าเข้ามาแก้ไขนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มรื้อเลยไป มาดูนี่ครับทุกคน ดูคราบน้ำมันเครื่อง รั่วออกมาเนี่ยเห็นไหมคราบน้ำมันเครื่องรั่วจนแห้งอ่ะ <laughs> เนี่ยครับ O-ring นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน O-ring ให้ด้วย เนี่ย O-ring เทอร์โบเนี่ย ครับเนี่ยตรงปั๊มน้ำก็จะรั่วตรงนี้ รั่วออกตรงลูกปืนเนี่ย ตรงมูเล่ข้างหน้าเนี่ยครับเนี่ยคราบน้ำเห็นไหม นะฮะ ก็เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูชัดๆครับนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะต้องแกะด้วย เดี๋ยวลุยกันต่อ มาแล้วครับตอนนี้ปั๊มน้ำหลุดออกมาแล้วนะครับ <laughs> แคบๆหน่อยนะครับรุ่นนี้ เป็นเครื่องขับหน้าครับ ก็จะ ถอดลำบากนิดนึงครับ นี่ปั๊มน้ำ รออยู่ครับพี่ รออยู่ครับ จะถอดออกรอก่อนครับ เนี่ยครับทุกคน ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ยปั๊มน้ำจะอยู่ช่วงนี้นะ ก็อาการก็น้ำรั่วนะครับน้ำรั่วเยอะมากแล้วก็เอ่อ มีเสียงดังนะครับเสียงดังตรง มูเล่ครับข้างหน้าครับเวลาหมุนนะครับลูกปืนมันแตกครับเดี๋ยวเราไปดูของกันที่ถอดออกมานะ เนี่ย ตัวที่ถอดออกมาก็เนี่ย ก็เป็นอาการประจำตัวของเครื่องตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย มีคราบน้ำนะครับแล้วก็เนี่ย ลูกปืนเนี่ย นะครับลูกปืนตรงเนี้ยเนี่ย ตรงมูเล่เนี่ยแตกนะครับ เวลาติดเครื่องอ่ะมีเสียงดังอ่ะ น่ากลัวมากครับถ้าตัวนี้แตกออกไปเนี่ย ทำให้สายพานขาด หรือหลุด ได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับลูกปืนตัวเนี้ย เวลามันหมุนมันจะดังมันจะมีเสียงดังครับ ที่ตอนแรกที่เราถ่ายให้ดูครับ ก่อนที่จะถอดอ่ะมันดังมากเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเสียงเนี่ย ขนาดหมุนเบาๆยังดัง แล้วถ้าใส่เข้าไปในรถนะครับโอ้โหลั่นนะครับเนี่ย นี่ของเก่านะครับ เนี่ย <coughs> ตัวต่อไปที่เราจะเปลี่ยนก็คือนอกจากปั๊มน้ำแล้วก็มีตัวฐานกรอง เนี่ย ฐานกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวเทอร์โมสตัทนะครับแต่ต้องถอดท่อไอดีตัวนี้ออกมา ท่อไอดี จะเลื้อยากหน่อยจะแคบหน่อยครับรุ่นนี้ มันเป็นเครื่องขับหน้านะ เนี่ยก็จะลำบากนิดนึงครับ เนี่ยตัวเทอร์โมสตัทก็จะอยู่ด้านล่างตัวฐานกรองก็อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ถ้าผุถ้าแตกก็จะรั่วก็จะพร้อมๆกันนะครับ ก็เปลี่ยนทีเดียวนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ปั๊มน้ำด้วยเทอร์โมสตัทฐานกรองด้วย ก็เดี๋ยวถอดท่อไอดีออกมาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นี่ครับถอดออกมาแล้วครับตอนนี้ ท่อไอดีนะครับ หลุดแล้ว นี่ค่อยดี นะครับออกมาก็จะเจอเนี่ยตัว เทอร์โมสตัทเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย ตัววาล์วน้ำนะครับเรียกภาษาบ้านๆเราก็คือวาล์วน้ำนั่นแหละครับ นะครับ ตัวเนี้ย เทอร์โมสตัทตัวนี้จะเป็นฐานกรองนะ เพราะถ้าตัวนี้รั่วนะครับมีรอยรั่วซึมเนี่ยเห็นไหม ถ้าตัวนี้กรอบตัวนี้ก็กรอบไล่ๆกันนะครับเพราะว่าอยู่ติดกันเลยน้ำมันวนผ่านเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวออยเครื่องนั่นแหละครับตัวฐานกรองตัวนี้ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนนี่ด้วยเปลี่ยนนี่ด้วยนะครับ ก็ทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวรื้อกันต่อ นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ นี่ครับ ตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะครับวาล์วน้ำตัวเทอร์โมสตัทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเขาจะมีชอบรั่วตรงตะเข็บนะครับเนี่ยตามตะเข็บอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคราบน้ำทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยรั่วออกมานะครับทำให้น้ำหาย ถ้าทิ้งไว้นานๆก็อันตรายนะพวกเนี้ย เพราะว่าอาจเสี่ยงให้ เครื่องฮีทนะครับความร้อนขึ้นสูงได้นะครับถ้าน้ำมันหายไปเรื่อยๆไหลหายไปเรื่อยๆนะ เนี่ย พลาสติกมันกรอบนะครับตรงนี้ ตัวนี้ กรอบหักหมดแล้ว มันผุครับเป็นพลาสติกครับโดนความร้อนนะครับ ไม่เหลือ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ในนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องแกะอันนี้ออกด้วยที่มันหักคา เนี่ย ตรงโอลิงมันเนี่ยต้องแกะออกมาด้วยนะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ตัวนี้ก็ชอบผุ ตรงตามท่อนะ เนี่ยมีออยเครื่องติดมาด้วย ก็เปลี่ยนด้วยครับไหนๆก็รื้อนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาหลายรอบนะครับ ตัวไม่กี่บาทก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับโอเค เดี๋ยวถอดต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถอดออกมาหมดทุกอย่างแล้วที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวหลักที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวปั๊มน้ำตัวนี้ นะครับนี่ตัวปั๊มน้ำก็คือตัวนี้ไอตัวที่มันรั่วเยอะเห็นได้ชัดที่น้ำมันหยดเลย ครับคือตัวนี้ ลูกปืนก็จะดังเนี่ย เนี่ย อันนี้ตัวเก่าหนึ่งตัวปั๊มน้ำหนึ่งตัว มันก็จะมีตัวเทอร์โมสตัต นี่ที่มันคราบน้ำมันรั่วเนี่ยเห็นไหม คราบตามตะเข็บ อันนี้ก็รั่วตามอายุการใช้งานนะครับแสนกว่าโลนี่จะเจอแล้วครับเนี่ย วิ่งไปแสนกว่าโลนี่จะมาละอาการ คอหักผุนะครับ ประมาณแสนกว่าโลนะครับ เจอแล้ว เป็นพลาสติกครับมันโดนความร้อนอยู่ตลอดนะครับ พอร้อนแล้วพอเย็นปุ๊บก็กรอบทีนี้ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะครับทำไมเขาผลิตเป็นพลาสติก <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็มีเทอร์โมสตัต สุดท้ายก็จะเป็น ไอตัว oil นะครับก็คือฐานกรองน้ำมันเครื่อง นะครับกรอบนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ขนาดผมถอดถอดกิ๊บล็อกเฉยๆนะ เนี่ยละเอียดอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับ พลาสติกมันเป็นพลาสติกอะครับ เนี่ยกรอบ นี่ดีไปแตกข้างนอกนี่งานงานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มี ท่อน้ำนะครับเนี่ยผุกรอบหมดนะครับเนี่ย เนี่ยท่อน้ำต่างๆท่อน้ำที่เป็นพลาสติกครับเนี่ยมันแตกหักหมดครับ มันกรอบนะครับ แต่พวกนี้นะครับเป็นวัสดุสิ้นเปลืองก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าดีกว่าไปแตกข้างนอกครับ ถ้าแตกข้างนอกอู่นี่ เป็นเรื่องครับเปลืองค่ารถสไลด์อีกนะครับ เป็นเรื่องใหญ่ไปนะครับ ถ้าควรแก้ก็แก้ไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเสียตรงนี้ก็ บางท่านไปเสียอยู่ไกลก็เสียละค่ารถสไลด์นี่ก็แพงนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะ ถ้าน้ำออกหมดนี่ความร้อนขึ้นนี่ เสี่ยงเครื่องพังได้อีกนะครับก็ เจอก็ควรรีบแก้อย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูของใหม่กันที่เราจะเปลี่ยน อันนี้เป็นของใหม่นะครับเซตของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนกัน นี่ ก็มีหนึ่งอย่างก็ฝาหม้อน้ำนะครับ นี่ฝาหม้อน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีท่อน้ำที่หักนี่ท่อน้ำก็เป็น เราก็สั่งของใหม่แท้หมดเลยนะชุดนี้นะ ระบบน้ำผมไม่แนะนำให้ ไปใช้ของเทียบนะ เพราะว่าจะเสี่ยงมากนะเนี่ยอันนี้ท่อน้ำที่หักนะครับ แล้วก็จะมีตัว นี่ครับฐานกรองของเรา นี่ใหม่ๆครับ อันนี้ เนี่ยโอลิงนูนๆอย่างนี้ ครับ พลาสติกแข็งๆนะครับใหม่ๆนี่เป็น ฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับก็มี oil ติดมาด้วยนะ oil เครื่อง ก็ ไม่ต้องกลัวว่า น้ำมันเครื่องจะรั่วเข้าน้ำ <laughs> เหมือนที่เคยเจอหลายๆคันนะครับ ผมคิดว่าที่เขาทำมาเป็นพลาสติกก็คือเหมือนถ้าผุแล้วก็บังคับให้เปลี่ยน oil ด้วยครับ เพราะจะได้ตัดปัญหาเสี่ยง น้ำมันเครื่องเข้าน้ำด้วยนะครับ ก็ถึงประมาณแสนโลพอดีเลยครับ ที่มันกรอบนะครับ อันนี้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัว เทอร์โมสตัตนะครับ ที่กรอบเหมือนกันนะอันนี้เทอร์โมสตัตก็เป็นของใหม่แท้เหมือนกัน เนี่ยเทอร์โมสตัตนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือวาล์วน้ำนั่นแหละครับภาษาบ้านๆของเราเรียกก็คือวาล์วน้ำนะครับ อันนี้ก็ผุแตกรั่วตามตะเข็บนะครับ อันนี้ของใหม่ ก็ใช้เป็นของแท้เหมือนกัน แล้วตัวที่มันดังแล้วก็รั่วน้ำหยดก็คือตัวนี้นะครับตัวพระเอกของเราก็คือ ตัวปั๊มน้ำ <laughs> เนี่ยครับ ปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับ ใหม่แท้นะตัวนี้นะเนี่ยปั๊มน้ำ เนี่ย นี่ เนี่ยลูกปืนเงียบๆอย่างนี้นะครับ จะมีลูกปืนอยู่ในนี้ครับของเก่าคือแตกหมดเลยนะครับเนี่ย ลูกปืนนี่ เนี่ยของเก่าลูกปืนเห็นไหม ลูกปืนคือแตกหมดแล้วเนี่ยของเก่าเนี่ย มันทำให้ดังครับเวลาสตาร์ทเครื่องลูกปืนมันแตก มันจะมีลูกปืนอยู่ในมูเล่เนี่ยเนี่ยมันแตกหมดแล้วของเก่านะครับ อันนี้ของใหม่ก็จะเงียบเงียบเลยหมุนเงียบเงียบ ก็จะมีน้ำยาหม้อน้ำสองกระป๋องนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับ โอเค ก็ของเราครบแล้วก็เดี๋ยวเรา ประกอบใส่รถกันเลย นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยวดูไฟ top up coolant จะหายไหมนะครับก็มาว่ากันอีกที โอเคครับ นี่ใส่ปั๊มน้ำเข้าไปแล้วตอนนี้นะครับประกอบ เทอร์โบเข้าแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่พวกเทอร์โมสตัตกับฐานกรองข้างหลังต่อเนี่ยข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวใส่ต่อล้างทำความสะอาดก่อนค่อยใส่ นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ ใส่ของใหม่เข้าไปแล้วสองตัวทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเทอร์โมสตัตแล้วก็ฐานกรอง ก็เดี๋ยวใส่ท่อดีตามครับท่อดีข้างบนเนี่ย บนเครื่องนี้ ปั๊มน้ำก็เรียบร้อย ประกอบต่อครับ นี่ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับสวยๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับปั๊มน้ำ เทอร์โมสตัตแล้วก็ฐานกรองข้างหลังเนี่ยฐานกรอง เนี่ยเดี๋ยวแว็กเครื่องให้เงาๆครับ แว็กให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเติมน้ำกันครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องก็เติมน้ำเข้าระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่น้ำเติมยาอีกทีหนึ่งนะครับ จะต้องไปไล่เอาอากาศออกนะครับเพื่อเติมยาหล่อเย็นนะครับ อีกทีนะครับ นี่ ก็เปลี่ยนไปสามจุดใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็มี ปั๊มน้ำ เทอร์โมสตัทแล้วก็ฐานกรอง ฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือตัว oil เครื่องนั่นแหละครับ นี่ เป็นเครื่องยนต์สองเจ็ดศูนย์นะครับ สี่สูบเบนซินเทอร์โบนะครับ ขับหน้านะ โอเคเดี๋ยวเติมน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ น้ำเข้าระบบ เติมอีกเติมอีก โอเคครับทุกคนตอนนี้พร้อมสตาร์ทเครื่องครับ ประกอบเรียบร้อยเติมน้ำแล้วครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกัน นะครับ เอ๊สตาร์ทเครื่องแล้วตอนนี้ อันนี้เสียงปั๊มน้ำก็หายไปนะเสียงที่ดังแอ๊กแอ๊กครับหายละ เงียบแล้วตอนนี้ นะครับ ดูน้ำเลย ไปไล่น้ำข้างนอกครับ ตอนนี้เรียบร้อย นะครับ ซี แอล เอ นะครับแว็กเครื่องให้เงาเงาเลยนะครับในคันนี้ สะอาดกริบเลยครับ นี่ ร้อยเราออกไปข้างนอกครับ เอ๊เดี๋ยวออกไปไล่น้ำข้างนอกกันครับไป โอเคครับทุกคนก็จบลงไปนะครับ สำหรับ Benz CLA คันนี้นะครับ ก็อาการไฟ Top up coolant โชว์นะครับก็มีน้ำรั่วครับชัดเจนนะครับ เวลาติดเครื่องก็มีเสียงดังอยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับ ก็เป็นตัวปั๊มน้ำ แล้วก็ตัวเทอร์โมสตัทแล้วก็ตัวฐานกรองนะครับสามตัวนะครับ ก็เคสนี้ก็ใช้เป็นของแท้หมดเลยครับเบิกศูนย์มาครับตัวนี้จบไปสามหมื่นกว่าบาทนะครับ รวมทั้งหมดรวมค่าแรงรวมอะไรนะครับ ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ BunRaiYonของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ